โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี เป็นอีกหนึ่งในโรงเรียนแฟนพันธุ์แท้ โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ที่ดำเนินงานมาตลอดต่อเนื่องทั้ง เจ็ด ปี นำนักเรียนร่วมกิจกรรมเด็กดีวีสตาร์ได้ทั้งโรงเรียน ด้วยการขับเคลื่อนงานโดยสภานักเรียน จนมีผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมชัดเจน ทางด้านพฤติกรรมและด้านการเรียนโดยมีรางวัลเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จ คือรางวัลชนะเลิศ โล่พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สถานศึกษาส่งเสริมศีลธรรมดีเด่นระดับประเทศ ประเภทมัธยมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้น
จริงๆแล้วเราเนี่ยทำงานร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์มานานแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ เริ่มตั้งแต่โครงการเด็กดีวีสตาร์ ซึ่ง มีความดีพื้นฐาน สิบ ประการ ที่ให้เด็กฝึกให้เด็กนะฮะ ซึ่งอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างสรรค์ให้เด็กมีจิตสาธารณะมากขึ้นนะคะ รู้จักนึกถึงคนอื่น ต่อมาเราก็มาต่อยอดด้วยโครงการนี้นะคะ ความดีพื้นฐาน ห้า ประการเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเด็กจะรังเกียจนะ เวลาต้องล้างห้องน้ำหรืออะไรเนี่ยเป็นปัญหามาก แต่เดี๋ยวนี้เด็กเขาก็ยินดีอาสา เราจะมีวัน Cleaning Day ในวันศุกร์สุดท้ายของทุกเดือนนะคะ เด็กก็ร่วมมือมากขึ้นในการรักษาความสะอาด อาคารสถานที่ห้องเรียน ห้องน้ำห้องส้วม ก็ช่วยกันเคลียร์เดือนละหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ เรื่องของความเป็นระเบียบเล็กๆที่เด็กเขาทำได้เนี่ยอย่างเช่นการเดินแถว หรือว่าการวางรองเท้าหน้าห้องให้เป็นระเบียบ หรือว่ากิจกรรมอื่นๆเนี่ยเขาก็ดู ดูทำพร้อมใจที่จะทำมากขึ้น แล้วก็ภูมิใจในผลที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงเรียนศรียานุสรณ์จัดการระบบพัฒนาทักษะความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการเพิ่มเติม ลงสู่แผนการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน ซึ่งใช้ทุกส่วนของโรงเรียนเป็นสถานที่ฝึกฝนพฤติกรรมของนักเรียน เช่น ห้องเรียน นักเรียนจะเข้าเรียนตรงตามเวลา ถอดรองเท้า เรียงไว้ให้เป็นระเบียบ สวดมนต์นั่งสมาธิก่อนเรียน รักษาความสะอาดของห้องเรียน ไม่พูดหยาบคาย โรงอาหาร เข้าแถวซื้ออาหาร และนั่งตามบริเวณที่กำหนด ห้องน้ำ รักษาความสะอาดพื้นให้แห้ง ให้คนที่มาใช้ต่อรู้สึกว่าเป็นคนแรกที่ใช้เสมอ ห้องสมุด เก็บหนังสือให้เป็นที่ ไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่น หอประชุม ถอดรองเท้า และจัดเรียงให้เรียบร้อย นั่งตามแถวประจำห้องของตนเองอย่างเป็นระเบียบ กระเป๋านักเรียนและโต๊ะเรียน จัดให้เป็นระเบียบ และเตรียมตารางสอนทุกวันตรงตามตารางเป็นต้น
ทั้งความสะอาดความเป็นระเบียบความสุภาพความตรงต่อเวลาและการมีสมาธิเนี่ยมันก็คือคุณลักษณะพึงประสงค์ที่โรงเรียนเนี่ยต้องการ คือเราทำหลักสูตรมาทุกปีเนี่ยเราก็จะเขียนเรื่องเหล่านี้ไว้ใน เรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์เนี่ยในท้ายแผนการสอนว่าการเรียนจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนต้องมีเรื่องเหล่านี้อยู่ จึงจะมีจิตพิสัยจะได้คะแนนจิตพิสัยนะคะเพราะว่าการสอนเนี่ยไม่ได้สอนแต่ความรู้แต่ต้องสอนเรื่องนิสัยด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ตรงกับสิ่งที่เราต้องการเน้นนักเรียนอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นโรงเรียนศรียานุสรณ์ก็เลยจับประเด็นนี้ค่ะเข้ามา บูรณาการในห้องเรียนในหลักสูตร
การพัฒนาทักษะความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการ ถูกบูรณาการลงสู่ทุกกิจกรรมประจำวันของโรงเรียน แล้วยังต่อยอดไปสู่โครงการความดีต่างๆ โดยแยกออกเป็นฝ่ายผู้ดูแลดังนี้ ฝ่ายงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ดูแลกิจกรรมดาวแห่งความดี โครงการประกวดมัชชิ่งความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการ โครงการเด็กดีศรียาบอกลาปัญหาขยะกายใจ ฝ่ายกิจการนักเรียน ดูแลโครงการประกวดเดินแถวอย่างเป็นระเบียบ โครงการลดปริมาณนักเรียนมาสาย โครงการโบขาว หน้าสวย ใจใส ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ดูแลกิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือน โครงการคณะสี ดูแลพื้นที่ในโรงเรียน ซึ่งโครงการเด็กดีศรียา บอกลาปัญหาขยะกายใจ ก็สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ โครงการสุดยอดนวัตกรรมความดี The Best V-Star Club ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และชนะเลิศการประกวดมัชชิ่ง ความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการ ในงานการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน เขตภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ หกสิบสาม
หลักเลยก็คือนโยบายในเรื่องของการที่จะรักษาความสะอาดของโรงเรียนครับ ก็ยังไม่เห็นผลอะไรมากมายนะครับ จนครั้งหนึ่งครับได้ รับเลือกตั้งครับได้ มีโอกาสมาเป็นคณะกรรมการนักเรียนนะครับ ก็ได้คิดโครงการที่จะต่อยอดครับ โครงการต่อยอดนโยบายที่ได้คิดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ โดยการ คิดโครงการขึ้นมาแล้วก็ชวนน้องๆในโรงเรียนทุกห้องเนี่ยนะครับได้ ร่วมกันนำเสนอนโยบายขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบห้า โครงการเลยทีเดียวนะครับ ก็นำเสนอมาแล้วก็ได้รับพิจารณาจากคุณครูแล้วก็คณะกรรมการนักเรียนก็ได้ช่วยกันที่จะพิจารณาแล้วก็เลือกโครงการที่คิดว่าดีที่สุดครับ จนในที่สุดเราก็ได้โครงการมา ทางพวกเรานะครับ ทางผมเองก็เลยคิดพัฒนาโครงการตอนนี้ให้มีจุดเด่นขึ้นมา นั่นก็คือบอกลาปัญหาขยะ ภายในแล้วก็ภายในก็คือบอกลาปัญหาขยะในจิตใจครับ แล้วก็ภายนอกก็คือ ขยะทางกายภาพหรือว่าขยะมูลฝอยทั่วไปครับ ซึ่ง ถือว่าผลสัมฤทธิ์นะครับที่เกิดขึ้นจากโครงการนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีมากครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆนักเรียนในโรงเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ในการที่จะร่วมมือกันในการกำจัดขยะครับ ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในให้หมดไปนะครับ จากเสียงสอนในอีก สาม ปีข้างหน้า ห้า ปีข้างหน้านะครับ ก็ สามารถที่จะทำโครงการนี้ต่อต่อยอดไปได้ครับ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากในโรงเรียนแล้วก็หน่วยงานต่างๆเป็นอย่างดีครับ
สิ่งหนึ่งอย่างเช่นการวางรองเท้านะคะเดิมเนี่ยในห้องตัวเองเนี่ยจะลงทุนตัวเองจะซื้อตัวเองจะทำไอ้เหล็กอะค่ะเหล็กวางชั้นวางวางรองเท้าให้ในห้องที่ตัวเองประจำชั้น ทีนี้พอได้นโยบายตัวนี้มาเนี่ยอาจารย์กับ สภานักเรียนเนี่ยก็คิดเรียกเรียกหัวหน้าห้องทุก ชั้นไปประชุมร่วมกันแล้วหาวิธีการที่จะวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ ผลลัพธ์ออกมาก็คือว่าเขาก็จะทำเป็นหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบหรือสี่สิบห้าอะไรแล้วแต่ห้องแล้วก็วางหน้าหน้าห้องนะคะแล้วก็ให้เด็กเนี่ยวางรองเท้าตามหมายเลขหมายเลขของตัวเองซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเองสัมผัสมาโดยตรงเนี่ย ดีมากเลย
พวกเราเหล่าศิษยานุสรณ์มาพร้อมกันสายสัมพันธ์สามัคคีทวีผล น้ำใจมันแน่วแน่มิตรแปรกมลจะเป็นคนดีสีของชาติชั่วนิรันดร์ ทั้งสิบ
ฉะนั้นการฝึก marching เนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่นักเรียนสมัครใจเข้ามา ครั้งแรกเนี่ยเราจะปูพื้นก่อนว่าการทำ marching ความดีก็คือการเดินแถว เป็นการเดินสวนสนามอย่างเป็นแถวเป็นแนว โดยที่ไม่มีดนตรีประกอบ แต่ไม่มีเครื่องดนตรีประกอบ แต่จะใช้เสียงเพลงหรือเสียงดนตรีมาเป็นตัวกำหนด กำหนดจังหวะนะคะ โดยให้ มีความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการเนี่ยแฝงอยู่ในกระบวนการฝึกมาร์ชิ่งของเรา เพราะฉะนั้นการฝึกมาร์ชิ่งเนี่ยถือเป็นไม่ทราบเป็นกุศโลบายหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้การได้ใช้ความดีสากล ห้า ประการเนี่ยอย่างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะเรื่องของการมีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิ คือถ้าไม่มีตรงนี้การทำมาร์ชิ่งเกิดไม่ได้
การพัฒนาทักษะความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการ ซึ่งถูกบูรณาการให้เข้าทุกกิจกรรมของโรงเรียนที่ทำได้ง่าย ไม่กระทบต่อการเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
คือหนูมีพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ ก็คือก็จะรักความสะอาดอยู่แล้ว มีความเป็นระเบียบอยู่แล้วด้วย ก็ยิ่งฝึก marching ยิ่งทำให้หนูเข้มงวดต่อการฝึกต่อการปฏิบัติมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตรงต่อเวลามากกว่า คือทุกคนก็จะแบบ นิดนึงนะขอสักนิดนะ ประมาณว่าก็ มาคือ late ได้ late ประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คือพอได้ฝึก marching ความดีก็ทำให้เราตรงต่อเวลามากขึ้นค่ะ
ก่อนหน้าที่มาฝึก marching เนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจความดีสากลห้าประการค่ะว่าเอ๊ะมันอยู่ด้วยกันได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่พอได้เข้ามาฝึกแล้วจริงๆเห็นเลยว่าความจริงทั้งห้าประการเนี่ยมันสัมพันธ์อยู่ด้วยกันหมดคือทุกอย่างจะต้องสัมพันธ์รวมกันเราถึงจะพัฒนาตัวเองได้แล้วเมื่อได้มาฝึกจริงๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองมีคนมีระเบียบวินัยขึ้นมีความรับผิดชอบว่า เออเราต้องถึงเวลาต้องซ้อมกับเพื่อนแล้วแล้ว เราเป็นส่วนน้อยหรือเปล่าที่ผิดพลาดต้องปรับปรุงตัวอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือความสามัคคีการทำงานกับส่วนรวมค่ะแน่นอนว่าเมื่อไปชีวิตประจำวันเนี่ยการทำงานกับส่วนรวมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมคะ ถ้าเรามีความดีสากลห้าประการอยู่ในตัวอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากค่ะที่เราจะอาศัยอยู่กับผู้อื่นทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างถูกต้องแล้วก็ดีเยี่ยมด้วยค่ะ
ทุกคนก็สามารถเอาเรื่อง marching นี้ไปใช้ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นความดีห้าประการที่เป็นพื้นฐานที่ทุกคนควรมีอยู่แล้วค่ะ คนเราสมัยนี้นะคะ บางคนก็มีนิสัยที่เห็นแก่ตัวมาก พอเรามาฝึกเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกว่าจิตสำนึกเหมือนกระตุ้นจิตสำนึกเราลึกๆขึ้นมาว่าเราควรจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเอง มากกว่าที่จะเห็นใน งานส่วนตัวค่ะ
จากผลการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นต่อตัวนักเรียน และการได้ไปร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ ในโครงการอบรมครู โรงเรียนในฝัน และโรงเรียนดีศรีตำบล ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน สิริรัตน์หอมประเสริฐ ก็ทำให้คณะคุณครูในโรงเรียนทุกท่าน ได้ร่วมกันวางแผน และจะดำเนินงานปลูกฝังพัฒนาทักษะความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการ กับนักเรียนทั้งโรงเรียนให้ได้อย่างยั่งยืน และเป็นรูปธรรมมากขึ้น
สิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงแต่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดแรงจูงใจทำให้นักเรียนเขามีกำลังใจเพราะว่าคุณครูไม่ต้องทำอะไรมากค่ะเพียงแค่ชี้ให้เห็นว่าอะไรดีไม่ดี ชวนให้ทำความดีชมเมื่อนักเรียนทำความดีแล้วก็เชียร์ถ้าเขายังไม่กล้าทำบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พวกหนูเท่านั้นที่ทำยังมีนักเรียนอีกมากมายอีกหลายแสนคนที่เขาอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ทั่วโลกที่เขากำลังทำอยู่นอกจากจะสอนวิชาการแล้ววิชาชีวิต เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าถ้านักเรียนของเรามี ความดีอยู่ในตัวแล้ว เรื่องของการที่จะตั้งใจเรียนเรื่องของการต้องไปกวดวิชาหรือเรื่องของการที่จะอยากได้คะแนนเยอะๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจะตามมาเองค่ะ
การพัฒนาทักษะความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการ ได้แก่ ความสะอาด หมายถึง ความสะอาดของร่างกาย เครื่องแต่งกาย ตลอดจนสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน ความมีระเบียบ หมายถึง การจัดระเบียบแถว ความพร้อมเพรียง การจัดสิ่งของต่างๆให้เรียบร้อย หายก็รู้ ดูก็งามตา ความสุภาพ หมายถึง กิริยามารยาทเรียบร้อย พูดจาไพเราะน่าฟังความตรงต่อเวลา หมายถึง มาเรียน เข้าเรียน และส่งงานตามกำหนดตรงเวลา ความมีสมาธิ หมายถึง การมีจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งความดีพื้นฐานสากล ห้า ประการ เป็นหลักการที่สามารถนำไปปฏิบัติเข้ากับได้ทุกกิจกรรม เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัว และเป็นการปลูกฝังนิสัยพื้นฐานที่ดีให้แก่นักเรียน ได้ติดตัวไปจนเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้อย่างถาวร